กรมราชทัณฑ์ได้จัดทำโครงการมาตรฐานความโปร่งใสของเรือนจำ 5 ด้าน เพื่อเป็นมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตในหน่วยงาน และใช้เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปในทางเดียวกัน
ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้ปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานความโปร่งใสของเรือนจำ 5 ด้าน อย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้ดำเนินงานตามมาตรฐานความโปร่งใสของเรือนจำ 5 ด้าน ภายใต้แนวคิด กรมราชทัณฑ์ โปร่งใส ตรวจสอบได้ วิสัยทัศน์ ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ เป็นหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพในการควบคุม และพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง เพื่อคืนคนดีสู่สังคม
มาตรฐานด้านที่ 1 มาตรฐานด้านข้าวสาร กำหนดให้มีบุคลากรภายนอกร่วมสังเกตการณ์ในการตรวจรับ ร่วมกับคณะกรรมการของเรือนจำ เพื่อตรวจดูจำนวน ปริมาณ คุณภาพของข้าวสาร มีการชั่งข้าวสารทุกกระสอบ โดยใช้เครื่องชั่งมาตรฐานสากล ข้าวสารแต่ละกระสอบมีป้ายที่ติดกระสอบระบุถึงตัวเลข กำกับลำดับกระสอบน้ำหนัก และวันที่รับข้าวสาร มีปริมาณข้าวสารคงเหลือแต่ละวันตามจริง ตรงกับยอดคงเหลือตามบัญชีรับจ่ายข้าวสาร รท39 และมีป้ายข้าวสารคงเหลือเป็นจำนวนกระสอบไว้ที่หน้าห้องเก็บข้าวสาร มีสมุดการดำเนินงานของศุทธกรรมครบ 6 เล่ม ข้อมูลเป็นปัจจุบัน มีแผ่นป้ายแสดงขั้นตอนการจัดซื้อข้าวสารอาหารดิบ โดยติดตั้งไว้บริเวณศุทธกรรม คุณภาพข้าวสารต้องตรงกับคุณลักษณะที่สั่งซื้อไว้ โดยให้มีตัวอย่างข้าวสารที่ถูกสุขลักษณะแสดงไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน มาตรฐานด้านที่ 2 มาตรฐานด้านอาหาร มีหนังสือเชิญบุคคลภายนอกร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ในการตรวจรับ ร่วมกับคณะกรรมการของเรือนจำ เพื่อตรวจดูจำนวน ปริมาณ และคุณภาพของอาหาร การบันทึกภาพแสดงคุณลักษณะของอาหารสดที่ตรวจรับในแต่ละวันอย่างชัดเจน มีการติดตั้งตู้เก็บอาหารตัวอย่างที่ปรุงเสร็จแล้วไว้ที่โรงครัว และบริเวณห้องเยี่ยมภายนอก พร้อมสมุดตรวจชิมอาหาร การจัดอาหารถูกต้องตามเมนูประจำเดือน ตลอดปีงบประมาณใบสั่งใบส่งอาหารตามเมนู มีระบบการบริหารจัดการที่ดีเกี่ยวกับเศษอาหารของผู้ต้องขัง เมื่อดำเนินการขายเศษอาหารของผู้ต้องขังในแต่ละเดือน จะมีสมุดการจัดการเศษอาหาร และใบเสร็จรับเงินนำส่งรายได้แผ่นดินทุกครั้ง เพื่อให้เกิดความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้พัฒนาและยกระดับสุขาภิบาลอาหาร โดยได้รับป้ายรับรองมาตรฐานอาหารสะอาด รสชาติอร่อย Clean Food Good Taste จากสุขาภิบาลอาหารและน้ำ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข
มาตรฐานด้านที่ 3 มาตรฐานด้านการทำงานของผู้ต้องขัง การรับจ้างแรงงาน มีการรับงานและพิจารณาราคาในรูปแบบคณะกรรมการ ตามระเบียบและหนังสือสั่งการกรมราชทัณฑ์ ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเรือนจำอุตสาหกรรมประจำเขต 5 ลักษณะรูปแบบอุตสาหกรรมภายใน ประเภทเย็บผ้าอุตสาหกรรม เน้นรูปแบบการเย็บประกอบชิ้นส่วนกางเกงวอร์ม เสื้อวอร์ม โดยประสานหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาคเอกชน ห้างหุ้นส่วนจำกัด CJ Industry เข้ามาดำเนินการ โดยนำวัสดุอุปกรณ์มาให้ผู้ต้องขังดำเนินการเย็บประกอบชุดวอร์ม ซึ่งมีเงินรางวัลปันผลเฉลี่ยคนละ 442 บาทต่อเดือน และเป็นเรือนจำอันดับที่ 3 ที่ได้รับเงินรางวัลปันผลระดับประเทศ การฝึกวิชาชีพ มีระบบการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง เข้ารับการฝึกวิชาชีพ ตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้ร่วมประชุมพิจารณากำหนดอัตราจ้างงานผู้ต้องขัง เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานด้านการฝึกวิชาชีพ และส่งเสริมทักษะการทำงานผู้ต้องขัง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม อันจะเป็นการยกระดับการจ้างงานผู้ต้องขัง สร้างงาน สร้างรายได้ ส่งเสริมให้ผู้ต้องขังมีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะฝีมือ และทำให้ผู้ต้องขังมีวิชาชีพติดตัว สามารถประกอบอาชีพได้ภายหลังพ้นโทษ ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ดำเนินการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขัง โดยดำเนินการจัดโครงการฝึกวิชาชีพระยะสั้นทั้งหมด 20 หลักสูตร อาทิเช่น โครงการฝึกวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรการดูแลผู้ต้องขังสูงอายุขั้นเบื้องต้น โครงการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังปลูกต้นกระบองเพชร โครงการฝึกวิชาชีพด้านศาสตร์พยากรณ์ขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการประกอบอาชีพในรูปแบบออนไลน์
ระบบการจัดซื้อวัตถุดิบที่ถูกต้องตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 มีการจ่ายเงินรางวัลปันผลผู้ต้องขังตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ และปิดประกาศให้ทราบไว้ในโรงงาน การจัดทำทะเบียนรับจ่ายเงินผลพลอยได้
มาตรฐานด้านที่ 4 มาตรฐานด้านการบริหารร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง มีระเบียบการจัดซื้อสินค้าที่จำเป็นสำหรับผู้ต้องขัง โดยปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 มีป้ายแสดงราคาสินค้าที่จำหน่ายทุกชนิด มีการตรวจสอบราคาสินค้าเปรียบเทียบอย่างน้อยทุก 3 เดือน
มีการจัดทำทะเบียนและตรวจสอบสินค้าทุกวัน มีการนำระบบบริหารจัดการที่ทันสมัยเข้ามาใช้ ร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง มีการบันทึกบัญชีและรายงานผลการดำเนินงานทางการเงิน ตามระเบียบบัญชีทุก 6 เดือน มีการปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยเงินฝากผู้ต้องขังอย่างถูกต้อง มีการจัดทำทะเบียนรับจ่ายร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีในการซื้อสินค้าฝากผู้ต้องขัง โดยการเข้าสู่ระบบเว็บแอป งานบริการประชาชน สแกน QR Code เพื่อสั่งซื้อสินค้าตามที่ต้องการ เพื่อให้ประชาชนสะดวกต่อการใช้บริการมากขึ้น มาตรฐานด้านที่ 5 มาตรฐานด้านการบริหารจัดการทั่วไป ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ดำเนินการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ผู้อำนวยการส่วน และหัวหน้าฝ่าย ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ตามมาตรา 103 พุทธศักราช 2561 ในแต่ละปีงบประมาณ ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานบุคคลทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ และได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคล อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง พร้อมทั้งจัดทำรายงานการประชุมทุกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นการจัดประชุม ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการมาตรฐานความโปร่งใสของเรือนจำ 5 ด้าน และได้มีการจัดประชุมประเมินมาตรฐานความโปร่งใสของเรือนจำ 5 ด้าน ทุก 3 เดือน พร้อมทั้งจัดทำรายงานการประชุมทุกครั้งหลังจากการตรวจประเมิน พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานให้กรมราชทัณฑ์ทราบตามระยะเวลาที่กำหนด
ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567
ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้รับการประเมินรับรองจากหน่วยงานภายนอกที่มีความน่าเชื่อถือ อาทิเช่น สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจประเมินในครั้งนี้ ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้รับรางวัลมาตรฐานความโปร่งใสของเรือนจำ 5 ด้านต้นแบบอันดับที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ พร้อมที่จะมุ่งมั่นดำเนินการตามมาตรฐานความโปร่งใสของเรือนจำ 5 ด้านอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกด้าน สามารถพัฒนาความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังตามมาตรฐาน เพื่อเป็นมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตในหน่วยงาน และใช้เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปในทางเดียวกัน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ในการปฏิบัติงานให้เกิดความโปร่งใส ตลอดจนสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์กรตลอดไป